เขามันไหมก็ถูกไหมแต่
โอ้ขาหมู แล้วก็ถังขยะ กระดาษแม่ยายปิวไปละ ไม่กินข้าวเที่ยงน้ำกันได้จ้ะเด้อแต่ว่ามามาเสาแต่ว่าไม่กินเที่ยง วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์โอ้แก่เสือกันเด้ออายคน เอาน้ำ
อย่าง
เขาก็
เอาน้ำอะไร
น้ำทับซี่มีข้าวขาหมูมีขาหมูด้วยนะคะ อันนี้ไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องละใส่เอาจานใหญ่เข้าบ้านเข้าเมืองคน
ให้เขามันไหมก็ถูกไหมแต่
โอ้ขาหมูแล้วก็ถังขยะ กระดาษแม่ยายปิวไปละ ไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องละใส่เอาจานใหญ่เข้าบ้านเข้าเมืองคน นี่น้องวันทองตำส้มตำให้กินวันนี้ ดูดูตำส้มตำน้องวันทอง มาน้ำ เดี๋ยววันทอง กินกับขาหมูก่อน น้อง น้องมุมบอกว่าพี่ติดกินแต่แป้ง ขาดทุนเสื้อโอ้ยกระดาษทิชชู่ไปแล้ว ก็ได้หวีผมเริ่มเหมือนเด้อลูบเอาซื้อ
ผู้นั้นที่ตลาดหอยได้ ผู้นั้นที่ตลาดหอยได้ อย่างอย่าง
หมวกบโดงนะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พากันบ้าน
จับเอา
โอ้ยขาหมูกับแซ่บเออมื้อนี้นะมาเที่ยวงานแข่งเรือนะคะ เนี่ยเบิ่งจานเขาทุกคำจะโต เขาก็ น้ำทับซี่มีข้าวขาหมูมีขาหมูด้วยนะคะ อันนี้ ไม่กินข้าวเที่ยงน้ำกันได้จ้ะเด้อแต่ว่ามามาเสาแต่ว่าไม่กินเที่ยง วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์โอ้แก่เสือกันเด้ออายคน เอาน้ำนี่น้องวันทองตำส้มตำให้กินวันนี้ ดูดูตำส้มตำน้องวันทอง มาน้ำ
ได้เรื่อง
แซ่บแล้วกินแล้ว อืม
เอาก็ โอ้อีก
ขาหมูขาหมูแซ่บ
ได้เด้อ
แซ่บแล้วจิ้มแล้ว มือเขาก็
เอาน้ำอะไร
น้ำตับซี่มีข้าวขาหมูมีขาหมูด้วยนะคะ อันนี้มือนี่นะมาเที่ยวงานแข่งเรือนะคะ เนี่ยเบิ่งจานเขาดูคำจะโต
ผู้นั้นที่ตลาดคอยได้
เออมือนี่นะมาเที่ยวงานแข่งเรือนะคะ เนี่ยเบิ่งจานเขาดูคำจะโต ไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องละข่อยเอาจานใหญ่กว่าบ้านกว่าเมืองคน ไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องละข่อยเอาจานใหญ่กว่าบ้านกว่าเมืองคน ไข่ดาวไข่ดาว
แม่จะเอาเกาเหลาเนาะ
ไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องละข่อยเอาจานใหญ่กว่าบ้านกว่าเมืองคน ไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องละข่อยเอาจานใหญ่กว่าบ้านกว่าเมืองคน เขาก็ น้ำตับซี่มีข้าวขาหมูมีขาหมูด้วยนะคะ อันนี้ ขาคุณเส้นกระดาษทิชชู่ไปแล้ว ไม่กินข้าวเที่ยงน้ำกันเลยจ้ะเด้อแต่ว่ามามาเสาแต่ว่าไม่กินเที่ยง วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์โอ้แก่เสือกันเลยอายคน เอาน้ำ ไม่ได้หวีผมเด้อเหมือนเด้อลูกเอาซื้อ เออเมื่อนี่นะมาเที่ยวงานแข่งเรือนะคะ เนี่ยเบิ่งจานเขาดูคำจะโต ขาดทุนเสื้อโอ้ยกระดาษทิชชู่ไปแล้ว นี่น้องวันทองตำส้มตำให้กินวันนี้ ดูดูตำส้มตำน้องวันทอง มาน้ำ
เก้าสามนาทีเหรอเครื่องเหรอ หืม ไปเบิ่งแล้ว
ไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องละใส่เอาจานใหญ่เข้าบ้านเข้าเมืองคน
ได้เด้อ
แซ่บแล้วจิ้มแล้ว
อย่างที่หลาย
เอาเอาแม่เอาได้ก็ทุกอย่างเอาอย่างเอารถใช้เวลานานกินข้าวนะ
ลืมเอาช้อน ช้อน
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใครใส่เสื้อแดงใช้ไรจริงหนอสมยง มือเขาก็
เอาน้ำอะไร
น้ำทับซี่มีข้าวขาหมูมีขาหมูด้วยนะคะ อันนี้ ขาดทุนเสื้อโอ้ยกระดาษทิชชู่ไปแล้ว
เก้าสามนาทีเหรอเครื่องเหรอ หืม ไปเบิ่งแล้ว
ขาดทุนเสื้อโอ้ยกระดาษทิชชู่ไปแล้ว
ได้เด้อ
แซ่บแล้วจิ้มแล้ว ไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องละใส่เอาจานใหญ่เข้าบ้านเข้าเมืองคน
เก้าสามนาทีเหรอเครื่องเหรอ หืม ไปเบิ่งแล้ว
กันเด้อจ้าพี่น้องกำลังวันทองมานี่ ลองชิมดูก่อนนะคะ อืม แซ่บอยู่เลยจมูกบ่โด่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พากันบ้าน โอ้ยขาหมูก็แซ่บแซ่บ
ผู้นั้นที่ตลาดหอยรัด
บ่ได้หวีผมเด้อมื้อนี้เด้อลูบเอาซื่อไข่ดาว แสดงว่าคนหิวเลยเนี่ยพี่น้องนะข่อยเอาจานใหญ่กว่าบ้านกว่าเมืองเพิ่น มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้าเด้อแต่ว่ามามาเช้าแต่ว่ามากินเที่ยง วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์โอ้แก่เสือกันเด้ออายคน เอาน้ำ จมูกบ่โด่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พากันบ้าน โอ้ยขาหมูก็แซ่บ
แล้วสามนาทีละเครื่องละ หืม
ๆอืม